การปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยก็คือการ มาเรียนรู้ รู้กายรู้ใจของเรา ปฏิบัติลงที่กายที่ใจของเรา ให้รู้ความจริงว่า กายเนี่ยเป็นเพียงขันธ์ห้า เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตนแล้วว่าเห็นไตรลักษณ์ นั้นเราจะเห็น ขันธ์ห้าหรือสมมติว่ากายเราเนี่ยเป็นไตรลักษณ์ได้ สติมันต้องอยู่กับกายแล้วว่าต้องรู้สึกตัวให้เป็น การปฏิบัติถ้าเอาจริงไม่ยากนะ คือตั้งสติไว้ที่กายที่ใจอันเป็นปัจจุบันนะ ให้มีวิหารธรรม ทำเป็นเครื่องอยู่ อย่างเช่นเรานั่งอยู่ตอนนี้แล้วก็ดูลมหายใจ ลองดูไปเลยก็ได้ดูร่างกายหายใจ ก็ไม่ต้องทำอะไรรู้ไปเฉยๆนั่นแหละเข้าก็รู้ ออกก็รู้ ถ้าเรารู้อย่างนี้นะจิตมันตั้งมั่นมันเป็นกลาง ถ้ากิเลสเกิดขึ้น มันก็จะละของมันเอง เพราะเราอยู่กับลม เมื่อเราไม่ไปออกไปปรุงแต่งกิเลสตัวนี้เกิดขึ้นมันก็ดับมันไปเองนะไม่ต้องละเลยมันละของมันเอง ง่ายไหม นั่นแหละ แล้วกิเลสตัวใหม่ก็ไม่เกิดขึ้นด้วยนะ สังเกตไหมที่เราเกิดกิเลส เป็นทุกข์กังวลกลุ้มใจประมาสั่น อะไรต่างๆเกิดจากจิตนะ มันไปปรุงแต่ง ถ้าเราอยู่กับลมเนี่ยกิเลสเกิดไม่ได้ เมื่อกิเลสเกิดไม่ได้ อะไรมากระทบมันก็ดับไปอะไรมากระทบก็ดับไปดับไป คือกิเลสไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสติมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆมันจะมีกำลัง สมาธิก็จะตั้งมั่นไปเรื่อยๆเมื่อมีสติมีสมาธิปัญญาไม่ต้องคิดนะปัญญาจริงๆอ่ะ ถ้าคิดนะยัง ปัญญา แบบโลกอยู่ปัญญาในที่จะละกิเลสคือไม่ต้องคิด อย่างเช่นเราตั้งมั่นอยู่ ยกลมหายใจเนี่ย กิเลสอะไรเกิดขึ้นมันไม่สนใจมันเป็นกลางอยู่อุเบกขาอยู่กับลมหายใจ เห็นว่ามันเกิดขึ้นดับไป เกิดขึ้นดับไป นั่นแหละก็ว่าเห็นแล้ว เห็นความไม่เที่ยง นั่นแหละเป็นปัญญาแล้ว บางทีก็เห็นทุกข์บางทีก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตนมันมีเหตุก็เกิดไปเหตุก็ดับ การ เห็นทั้งหมดไม่ได้คิด ที่จริงมันง่ายนิดเดียวการปฏิบัติธรรมเนี่ยขอให้เรา รู้สึกตัวเป็นการรู้สึกตัวก็คืออยู่ในวิหารธรรมของเรา เท่านั้นแหละไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นั่งอยู่ตอนนี้ก็รู้ร่างกายหายใจ ถ้าเดินไปก็ดูร่างกายมันเดิน ไม่รู้อย่างอื่นถ้าจิตมันคิดปั๊บก็รู้ทันว่ามันคิดก็กลับมาสู่การเดิน เรากวาดบ้านกวาด มาในวัดกวาดวัดอยู่เนี่ย ดูร่างกายมันกวาด มันทำความสะอาด ขณะรู้อยู่นะมันไม่ไปสนอารมณ์ข้างนอกมันก็ตั้งมั่น เป็นอุเบกขาอยู่ ไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้าย สติก็ได้สมาธิก็ได้ บุญก็ได้ เนี่ยวิธีปฏิบัติ ไม่ได้ไปทำอะไรมากนะ ถ้ารู้สึกตัวให้เป็นแล้วกัน กายนั่งอยู่ก็รู้สึก ถ้าจิตมันคิดไปก็รู้ทัน ไอ้คิดเนี่ยส่วนมากมันรู้กันไม่ค่อยทัน ไอ้กายมันพอฝึกได้อยู่ผู้ใหม่แต่ความคิดดูไม่ค่อยเป็น ถ้าเรารู้ทันความคิดนะมันขยับปุ๊บรู้มันก็ดับขยับปุ๊บรู้มันก็ดับ รับรองเลยสงบ กิเลสก็เกิดไม่ได้ แต่ถ้ารู้ไม่ทันมันก็จะเกิดราคะขึ้นมา มาครอบงำเกิดโทสะมาครอบงำโมหะก็งำก็ทุกข์บางคนไปรู้นะมันทุกข์แล้วนะ เพราะนั้นเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยให้มีสติ อยู่กับเครื่องอยู่ของเราหรือว่าวิหารธรรม ส่วนมากนั่งก็ดูลมหายใจนั่นแหละเป็นหลักให้ท่องพุทโธไว้ก็ได้ เวลาเคลื่อนไหวก็ดูอิริยาบถดูร่างกายมันเดินมันยืนมันนั่งมันนอน ดูแต่กายกับใจอยู่ ถ้าอย่างนี้นี่ไม่นานหรอก รู้ธรรมเป็นธรรมแน่นอนนะเมื่อเรารู้กายรู้ใจรู้กายรู้ใจมันออกนอกไม่ได้มันก็สงบ จิตก็ตั้งมั่น สมาธิจริงๆไม่ใช่ว่า สมาธิที่ ทำให้เกิดปัญญาไม่ใช่สมาธิแบบฤาษีที่เข้าไปเงียบไม่รู้อะไรเลยนะ สมาธิ อันเป็นฐานของปัญญาก็คือจิตมันตั้งมั่นอย่างที่เรานั่งอยู่เนี่ย จิตมันรู้ร่างกายที่หายใจอยู่หรือรู้ลมอยู่นะ สมมติมีคนเดินมาจิตมันก็ไม่เคลื่อนออกไปหาคนนั้น มีคนมาชมจิตมันก็ไม่ออกไปยินดี มีคนมาด่าจิตก็ไม่ออกไปยินร้าย มันตั้งมั่นอยู่ มันวางเฉยอยู่เป็นอุเบกขา โดยจิตไม่วิ่งออกไปยินดียินร้ายนั่นแหละสมาธิ คือมันตั้งมั่นอยู่ได้เข้าใจไหม อย่างที่เราฟังธรรมตอนเนี้ย เรารู้ร่างกายไปด้วยเราก็แค่ฟังไปเฉยๆนั่นแหละ ไม่ต้องคิดตามมันจะเข้าใจเอง ขณะนั่งฟังธรรมอยู่ ร่างกายนั่งก็รู้ เสียงกระทบก็รู้ ตั้งมั่นอยู่เนี่ยเป็นสมาธิแล้วสามารถที่จะฟังธรรมะได้ เข้าใจธรรมะได้ก็เป็นสมาธิ อย่างเช่นเราเดินจงกรมอยู่ หรือดูลมหายใจอยู่ พวกนี้เราอยู่กี่กรรมนั้นเป็นสมาธิ อย่างเช่นเราเดินจงกรมอยู่เดินไปเดินไปเนี่ย มีคนผ่านมาเขามายืนมองเรา เราไม่สนใจเลย เราก็เดินไปเดินมาจิตเราไม่ออกไปเลย ไม่ไปถามว่าเป็นใครอะไรยังไงเลย จิตมันตั้งมั่นอยู่การเดิน นั่นเป็นสมาธิ หรือเดินไปได้ยินเสียง อาจจะได้ยินเสียงสวดมนต์เสียง ดนตรีไทยเสียงคนคุยกันเหมือนกับผีคุยกันอย่างเงี้ย เราได้ยินเสียงเราก็ ได้ยินเฉยๆแต่เราไม่ออกไปคิดว่าเป็นเสียงอะไร ไม่ไปสงสัยว่าเสียงอะไรเสียงก็เสียงรู้ก็รู้อยู่นั่นแหละ รู้ว่าเสียงก็เสียงก็เดินกลับไปกลับมาไม่ออกจากการเดิน จิตตั้งมั่นอย่างนั้นนั่นแหละก็เรียกสมาธิ หรือนั่งดูลมหายใจอยู่ พุทโธพุทโธอยู่ก็ได้ เกิด มีเสียงอะไรโครมครามขึ้นมา มันก็รับรู้ว่ามันเองหรอกแต่จิตไม่ไปสงสัยว่าเสียงอะไร มันก็ดูลมต่อไปนั่นแหละสมาธิ หรือนั่งอยู่มีแสงอะไรเกิดขึ้นลอยไปลอยมา เราก็เพียงรับรู้ว่าเป็นแสง บางทีอาจจะเป็นแสง พุ่งไปพุ่งมาเราก็ไม่ไปสงสัยกับมันแสงก็คือรู้ว่าเป็นแสงก็ดูลมต่อไป เนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงเราออกจาก งานของเราที่ทำอยู่อย่างเช่นเรานั่งดูลมที่ปลายจมูก แสงก็ไม่สามารถที่ดึงเราซึ่งมันมีแสงลอยอยู่ไกลๆสัก50 เมตรนึงมันก็ไม่สามารถที่ดึงเราออกไปได้ เสียงเกิดขึ้นก็ไม่ทำให้เราหลุดจากลมหายใจได้ เนี่ยก็เรียกสมาธิที่ถูกต้องคือความตั้งมั่น คือมารักษาสภาวะ ความตั้งมั่นไว้ได้รักษาสภาวะความเป็นกลางไว้ได้ นั่นสมาธิที่ถูกต้องก็คือ การที่มีสติรู้สึกตัวอยู่เนี่ย โดยที่จิตรักษาความรู้สึกตัวไว้ เรื่องงานที่ทำไว้อย่างเช่นดูลมอยู่นะโดยที่มันไม่เผลอออกไปจากงานนั้น แต่รับรู้ได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย กิเลสมันละของมันเองหรอก อะไรมากระทบเมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในวิหารธรรมอะไรกระทบปุ๊บมันก็ดับไปเราไม่สนใจมัน ดับไปมันก็ละไปเองดับไปละไปเอง ง่ายนะถ้าทำอย่างเงี้ย นั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เมื่อเรามีศีลห้าแล้ว มีศีลแปดแล้ว เราพยายามฝึกสติไว้ นึกถึงสติไว้ว่าต้องรู้จักกายรู้จักใจสติลงที่กายที่ใจนี่แหละ นั่งก็ดูลม เคลื่อนไหวก็ดูอิริยาบถ เดินจงกรมก็ดูอิริยาบถหรือเดินดูลมก็ได้ก็แล้วแต่ เดี๋ยวช่วงเย็นจะพูดเรื่องการเดินจงกรมให้ฟัง อันวันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็ การปฏิบัติก็คือ ถ้ามีงานทำแล้วก็ทำไปแต่ให้รู้สึกตัวไปเป็นกรรมฐาน เวลานั่งก็ ดูลมหรือดูกรรมฐานของเราให้รู้สึกตัวอยู่กับตัวเองอย่าไปสนใจคนอื่น กิเลสมันเกิดในตัวเรานี่แหละ เวลาโกรธก็โกรธในใจเราเนี่ย มันการดับก็ต้องดับในใจเพราะมันเกิดที่นี่ ก็เหมือนไฟมันไหม้อยู่บ้านเราต้องดับบ้านเราไม่ใช่ไปดับบ้านคนอื่น เพราะนั้นให้เราวิธีปฏิบัติก็คือ อย่าเผลอ อย่าเผลอมันทำไม่ได้หรอกแต่อย่าเผลอบ่อยเอ้ยไม่ใช่แต่อย่าเผลอนาน บางคนเผลอนานเลยทั้งวันเลย เผลอบ่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเผลอรู้เดี๋ยวเผลอรู้เนี่ยยังดีอยู่ยังดีกว่าเผลอนาน พยายามตั้งสติไว้ในสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ แต่อาจารย์พูดง่ายๆว่าให้ส่วนมากเข้าใจง่ายๆคือรู้กายรู้ใจไว้ ไม่ต้องไปรู้คนอื่น ให้สติมันมั่นคงนะแป๊บเดียวนะ สติมันจะเริ่มเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้น ปัญญาก็จะเกิดรักษาผู้รู้ไว้ รู้สึกตัวไว้ให้มากๆมากๆอะไรมาก็เฉยอะไรมาก็เฉย เนี่ยฝึกความเฉยให้ได้ก่อนแล้วอุเบกขาให้มันได้ก่อน ถ้าฝึกได้งี้เร็วนะ ลองไปปฏิบัติดู เอาแค่นั้นแหละวันนี้